สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ลาลีกาสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเซลตาบีโก้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเรอัลมาดริดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามอันบานกาบาไลดอส ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอเลคานโดนโคเซ เอนันเดส และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท เอ ไอ วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ดหนึ่งคู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท สี่สี่ศูนย์ จี เอ็น จี ซี เอ หรือสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเซลตาบีโก้ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตูเสีย หก ประตู วันนี้เซลตาบีโก้มีแข้งติดโทษแบนเข้ามา สอง ราย หลังเกมชนะลาสพันมาสมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นยาอิกโมริบาและยาโกอัสปะที่ไปโดนเหลืองแดงระหว่างแมตช์ดังกล่าว รวมถึงลูก้าเดลาตอเร่กับเยลซอนที่คงแขนเจ็บอยู่เดิมนอกนั้น พร้อมลงสนามตามระบบพร้อมกับวางปาบนดูราน บอค่าอิเกลเซียตและอันฟอนกอนซาเลสประสานงานแดนบน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเรอัลมาดริดกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้เรอัลมาดริดยังไม่สามารถใช้งานติโบกรูตัวผู้รักษาประตูมือหนึ่ง ที่เจ็บรวมถึงบราฮิมดิอาส เอแดมิลิเตา ดาวิดอาลาบารวมถึงดานี่การบาคันแบ็คขวาที่เจ็บจากช่วงฟีฟ่าเดย์จึงน่าจะส่งดานี่บาสเกส ลงทำหน้าที่แทน นอกนั้นพร้อมลงประจำการพร้อมกับทางจูดเบลลิงแฮมไปเล่นริมเส้นฝั่งขวา โดยมีคิเลียนเอ็มบัปเป้ล่าตาข่ายกับวินิซิอุสจูเนียร์ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เซลตาบีโก้จะมาในระบบ สี่ สาม สี่ นำทีม โดยวิเซนเต้กูอิตา คาเบียมันกิโย คาริลสตาเฟล มาโกสอลองโซ ออสการ์มิงกิซา ดาเมียนโรดริเกรส ฟรานเบลตราน อูโกอัลบาเรส โจนาธานบัมบา อนาสตาซิออส ดูวิคัส วิลลอต สเวตเบิร์ก เรอัลมาดริดจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทีม โดยอังเดรลูนิน ดานี่บาสเกส อันโตนิโอรูดิเกอร์ ออเรเลียงชูอาเมนี แฟกลองเมนดี้ ลูก้าโมดริช เฟเดริโกบาเบเด เอดูอาโดคามาวิงกา จูดเบลลิงแฮม คิเลียนเอ็มบัปเป้ วินิซิอุส จูเนียร์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเซลตาบีโก้ชนะ ห้า นัดเสมอ ศูนย์ นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสาม ประตูเสีย สอง ประตู เซลต้าบีโก้กลับมาเล่นในได้แข็งแกร่ง เมื่อเก็บไปสี่แต้มจากสองนัดที่ผ่านมาแม้ช่วง หลังเอาชนะใครในบ้านไม่ได้ติดต่อกันมาสองแมตช์ซึ่งหนึ่งในนั้นแพ้ต่อแอตมาดริดทีมระดับหัวแถว ฉะนั้นมาเจอกับอีกหนึ่งคู่แข่งระดับท็อปอย่างเรอัลมาดริดก็น่าจะเป็นอีกวันที่ยากลำบากอย่างไรก็ตามฟอร์มนอกบ้าน ราชันชุดขาว ค่อนข้างฝืดเมื่อสะกดชัยเจอหนเดียวจากสี่ทริปแรก และเคยออกไปเจ้ากับไมก้าและลาสพันมาร์แถมมีแกนหลักสลับหน้ากันเจ็บมองแล้ว มุมชนะไม่ง่าย เปอร์เซ็นต์ที่เซลตาบีโก้จะชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เรอัลมาดริดจะชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเซลตาบีโก้เปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริดไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ